เดี๋ยวจะมีรถบรรทุกพ่วงมานะครับคุณผู้ชมดูให้ดีแล้วเขาหักหลบรถกระบะคันหน้าแล้วร้านกาแฟอยู่ขวามือของเขานะฮะซ้ายมือคุณผู้ชม นี่ฮะ หลบปุ๊บ ยังไงครับอ้าวแล้วทำไมภาพถึงตัดไป
อืม
แล้วตัดมาอีกทีนึงรถบรรทุกพ่วงคือกลับลำได้แล้ว
ค่ะ
คือเจ้าของร้านบอกว่างงเหมือนกันจู่ๆกล้องวงจรปิดมันดับไปประหนึ่งว่ามันเป็นตัดต่อมันเป็นหรือเป็นปาฏิหาริย์ก็ไม่ทราบนะจังหวะที่รถบรรทุกกำลังจะพุ่งเข้ามาชนร้านกาแฟซึ่งรถป้ายแดงจอดอยู่แต่กล้องมันดับไปแป๊บหนึ่งแล้วตัดมาคือรถบรรทุกพ่วงตั้งลำแล้วก็ตรงแบบนี้เลย
อืม
อันเนี้ยแปลกครับเจ้าของร้านก็แปลกใจหลังเกิดเหตุการณ์นะฮะเดี๋ยวบอกก่อนว่าร้านนี้คือร้านสวนมะนาวออร์แกนิกอยู่ที่ ธัญบุรีปทุมธานีที่ถนนสายคลอง10หนองแคหลังเกิดเหตุนะฮะอันนี้คือลูกค้าในร้านกาแฟหลังจากเกิดเหตุการณ์เสียงดังสนั่นขนาดนั้นเจ้าของร้านแล้วก็คนในร้านวิ่งออกไปดูไปดูซิว่าจังหวะนี้เป็นยังไง
โดนปะ เฮ้ยถามจริง โอ้พี่ อันนี้คือคนขับเหรอ ใช่ค่ะเขาลงมาดูพี่ไม่โดนจริงเหรอ ไม่โดนค่ะไม่โดนไม่โดน ขนลุกเลยอ่ะดูพี่คนขับดิ ใจหายเลยอ่ะ
คือถ้าเราดูจากคลิปแล้วเนี่ยนะสภาพรถบรรทุกพ่วงน่าจะฟาดโดนรถป้ายแดงคันนั้น
อืม
แล้วน่าจะฟาดเข้ามาในร้านกาแฟแต่ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรทุกอย่างมันนิ่งไปหมดเลยพอภาพในวงจรปิดมันกลับมามันเหมือนแบบรถไม่ได้มาเฉี่ยวชนอะไรเลยภาพมันตัดรถกระบะรถบรรทุกก็ตั้งลำได้ปกติทุกคนก็แปลกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะพอคลิปนี้ออกไปคนบอกโหแสดงว่าร้านนี้เขามีของดีปกปักรักษาหรือเปล่าทำให้ทุกคนแคล้วคลาดรอดมาดวงดีอะไรได้ขนาดนี้รถไม่ให้ไปชนแล้วก็บาดเจ็บหรือว่าอาจจะมีคนเสียชีวิตก็ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะเออแต่ก็ต้องระวังนะขับรถช่วงฝนตกถนนลื่นแบบนี้ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถรอดจากเหตุการณ์นี้ได้ทุกคนนะคะ
ถูกต้อง ใช่ครับ